มหัศจรรย์อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ปราสาทพนมรุ้ง ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์สร้างขึ้นโดยมีรูปแบบศิลปะเขมรโบราณที่มีความงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย ความงดงามและความยิ่งใหญ่ของปราสาทแห่งนี้ ปรากฏให้เห็นจากรูปแบบของงานสถาปัตยกรรม ประติมากรรมภาพสลักการเลือกทำเลที่ตั้งบนยอดเขา ซึ่งมีแผนผังตามแนวแกนที่มีองค์ประกอบของสิ่งก่อสร้างต่างๆเรียงตัวกันเป็นแนวเส้นตรงพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลาง คือปราสาทประธาน ปราสาทพนมรุ้งเป็นที่รู้จักของชาวท้องถิ่นเป็นอย่างดี โดยมีนิทานพื้นบ้านเรื่อง อินทรปรัสถา กล่าวถึงคู่พระคู่นาง ซัดเซ่พเนจร มาพบที่พักพิงซึ่งเป็นปราสาทหินรกร้างงดงามอยู่กลางป่าเขา แต่สำหรับบุคคลภายนอกปราสาทแห่งนี้เป็นที่รู้จักครั้งแรกจากบันทึกของนายเอเตียน เอมอนิเยชาวฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ตีพิมพ์เป็นบทความในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จมาที่ปราสาทพนมรุ้งคราวเสด็จมณฑลอีสานและเสด็จอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนปราสาทพนมรุ้งเป็นโบราณสถานของชาติ ในราชกิจจานุเบกษาเล่ม ห้าสิบสอง ตอนที่ เจ็ดสิบห้า วันที่ แปด มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่ ได้ดำเนินการสำรวจปราสาทพนมรุ้งอีกครั้ง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้เริ่มดำเนินการบูรณะปราสาทพนมรุ้ง ด้วยวิธี อนาสติโลซิส คือการนำชิ้นส่วนของปราสาทกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิม และเปิดเป็นอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธาน ชื่อของปราสาทพนมรุ้งเป็นชื่อดั้งเดิมของโบราณสถานแห่งนี้ คำว่าพนมรุ้งปรากฏอยู่ในศิลาจารึกพนมรุ้งหลักที่สองหลักที่สี่และ เค ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ จารึกว่าพนมรุ้งเป็นชื่อเทวสถานที่มีขอบเขตกว้างขวาง มีที่ดินหมู่บ้านเมืองซึ่งมีผู้ปกครองหรือข้าราชการได้จัดหามาถวายในลักษณะเป็นกัลปนาของเทวสถาน จากหลักฐานทางด้านศิลาจารึกและงานศิลปกรรมที่ปรากฏ กล่าวได้ว่าปราสาทพนมรุ้งสร้างขึ้นในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยวนิกายนิกายปสุปตะ โดยนับถือพระศิวะเป็นเทพสูงสุด ศิลาจารึกพนมรุ้งหลักที่เจ็ดและหลักที่เก้ามีเนื้อความเริ่มต้นเป็นบทสรรเสริญพระศิวะ ศิลาจารึกบางหลักกล่าวถึงการสร้างศิวลึง สร้างรูปทองคำของพระศิวะในท่าฟ้อนรำ สร้างรูปทองคำของพระวิษณุขึ้นในเรือนของพระศิวะ ปราสาทแห่งนี้ สร้างขึ้นเพื่อเป็นเทวาลัยที่ประทับของพระศิวะ พระองค์มีที่ประทับอยู่บนเขาไกรลาศ ดังนั้นการสร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้นบนยอดเขา จึงเป็นการสะท้อนถึงการจำลองที่ประทับของพระศิวะมาไว้บนโลกมนุษย์ อาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆของปราสาทพนมรุ้งไม่ได้สร้างขึ้นมาพร้อมกันทั้งหมดในคราวเดียวกัน ในช่วงแรกได้มีการสร้างศาสนสถานเพื่อเป็นศูนย์กลางทางความเชื่อการนับถือศาสนาของชุมชนขึ้นครั้งแรกในราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า ได้แก่ปราสาทอิฐสองหลังที่ปัจจุบันอยู่ในสภาพพังทลายเหลือเพียงฐานและกรอบประตู หลังจากนั้นได้มีการก่อสร้างต่อเนื่องกันมาเป็นลำดับ โดยอาณาจักรเขมรโบราณหรือผู้นำที่ปกครองชุมชนอันมีปราสาทพนมรุ้งเป็นศูนย์กลาง ปราสาทพนมรุ้งคงมีความสำคัญสืบเนื่องมาจนถึงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ ห้า พุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระองค์ทรงนับถือศาสนาฮินดูลัทธิไสยวานิกายเช่นเดียวกับพระราชบิดา พระเจ้าราเชนทรวรมันที่สอง นอกจากจะมีพระราชโองการให้สร้างจารึกเพื่อสรรเสริญเกียรติคุณของพระราชบิดาแล้ว ยังทรงถวายที่ดินให้กับเทวสถานด้วย ในสมัยนี้เองเทวสถานบนเขาพนมรุ้งเป็นศูนย์กลางของชุมชนโดยรอบอย่างแท้จริง จากข้อความในจารึกที่พบที่ปราสาทพนมรุ้งแสดงให้เห็นว่าเทวสถานบนเขาพนมรุ้งเป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพคือศิวลึงมีอาณาเขตกว้างขวางมีที่ดินซึ่งพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าชัยวรมันที่ห้าและข้าราชการระดับต่างๆถวายหรือซื้อถวายให้กับเทวสถาน พร้อมกับมีพระราชโองการให้ปักหลักเขตที่ดินขึ้นกับเทวสถานเขาพนมรุ้ง พร้อมกับการสร้างเมืองสร้างอาสมให้กับโยคีและนักพรตด้วยในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้มีการก่อสร้างปราสาทประธานขึ้น จากการศึกษาศิลาจารึกพนมรุ้งหลักที่เจ็ดและหลักที่เก้ากล่าวว่าปราสาทประธานสร้างขึ้นในสมัยนเรนทราทิตท่านเป็นโอรสของพระนางภูปตีนทรลักษมีเป็นผู้มีสติปัญญาหลักแหลม มีความสามารถในการรบ ได้เข้าร่วมกับกองทัพของพระเจ้าสุริยวรมันที่สองในการรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นจากศึกสงคราม นเรนทราทิตคงได้รับความดีความชอบเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ปกครองเมือง ซึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของราชวงศ์มหิธรปุระ ทรงได้ดำเนินการสร้างปราสาทหลังใหญ่ขึ้นประดิษฐานรูปเคารพสร้างงานศิลปกรรมปรากฏเป็นงานสลักตามส่วนต่างๆที่ล้วนแต่แสดงให้เห็นว่ามีความประสงค์ที่จะสร้างเทวสถานแห่งนี้เป็นเทวาลัยของพระศิวะ มีศิวลึงเป็นองค์ประธานและยังมีการนับถือเทพองค์อื่นๆแต่อยู่ในสถานะเทพชั้นรองนอกจากนี้ข้อความที่ปรากฏขึ้นในจารึกยังแสดงให้เห็นว่านเรนทราทิตได้สร้างปราสาทแห่งนี้เพื่อประดิษฐานรูปเคารพของตนเองเพื่อเตรียมไว้สำหรับการเข้าไปร่วมกับเทพที่ทรงนับถือหลังจากสิ้นพระชนม์ ความเลื่อมใสศรัทธาอันแรงกล้าต่อศาสนาทำให้ท่านออกบรรพชาถือองค์เป็นนักพรตจวบจนวาระสุดท้ายข้อความที่ปรากฏในจารึกพนมรุ้งทำให้สันนิษฐานได้ว่าท่านคงเป็นนักพรตในลัทธิไสยวานิกายตามแบบนิกายปสุปตะที่มีการนับถือกันมาแล้วแต่เดิมโอรสของนเรนทราทิตคือหิรัญญะเป็นผู้ให้จารึกเรื่องราวเพื่อสรรเสริญเกียรติคุณของพระบิดา และได้ให้ช่างหล่อรูปของนเรนทราทิตด้วยทองคำ สิ่งก่อสร้างสมัยสุดท้ายคือบรรณาลัยและพลับพลาซึ่งมีการก่อสร้างเพิ่มเติมซ่อมแซมขึ้นในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด พศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม มหาราชองค์สุดท้ายแห่งราชอาณาจักรเขมร พระองค์ทรงนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายาน ทรงโปรดให้สร้างอโรคยาศาลจำนวน หนึ่งร้อยสอง แห่ง และที่พักคนเดินทางหรือธรรมศาลาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งขึ้นในดินแดนที่อยู่ภายใต้การปกครองของพระองค์ ตามข้อความที่ปรากฏในจารึกปราสาทตาพรหมและจารึกปราสาทพระขันตามลำดับ โบราณสถานดังกล่าวนี้ที่อยู่ใกล้เคียงปราสาทพนมรุ้ง ได้แก่กุฏิฤาษีโคกเมืองและกุฏิฤาษีหนองบัวราย ซึ่งเป็นอโรคยศสารและปราสาทบ้านบุเป็นที่พักคนเดินทางหรือธรรมศาลา